สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นปืนนอกกระแสนะครับ นั่นก็คือปืน KAG6 นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะว่าจะ เล่นได้ไหมนะครับสำหรับแผ่นนี้นะ แต่จริงๆมันก็ เล่นได้แหละ เนี่ย ยิงรัว ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง M4 กับ KAG6 ตอนนี้นะ ผมคิดว่า KAG น่าจะ โอเคกว่านะครับ เพราะว่ามันลั่นไวนะ แต่ M4 มันก็เล่นได้แหละ แต่ KAG มันได้เปรียบตรงที่ว่ามันสามารถเล่นใกล้ไกลได้นะครับ ส่วน M4 นะครับก็จะเล่นได้แค่ระยะกลางๆเท่านั้นนะ ถ้าเป็นใกล้ๆอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ยิงก่อนอ่ะ เราสู้ไม่ได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็สุ่มทีมมานะ ก็ไม่รู้ใครนะครับ กดสร้างห้องไปคนก็เข้ามานะ ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะ แต่จริงๆไม่ค่อยว่างด้วยแหละช่วงนี้นะครับ ก็ทำบ้านนะครับ ก็มีเวลาก็แวะมาทำคลิปนิดนึงนะครับ ก็ไปทำบ้านต่อนะครับ ใครที่มาเที่ยวจันทบุรีก็ อยากหาบ้านพักสบายๆ เงียบๆแล้วก็ บอกได้นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องเกมกันนะครับ
Entering assassination state.
เดี๋ยวผมต้องรีบหาเงินก่อนตอนนี้นะ เงินไม่ค่อยมีนะครับ อุ๊ยใครเนี่ย
Spotted. Taking hits.
เยอะไปแล้ว อุ๊ยจะจุกแข่งเหรอนี่ไงนี่ไง น็อกไหมน็อกไหมอุ๊ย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 เรียบร้อยถ้าเป็น อาจจะเล่นหนังอินเดียด้วยกันไงกระโดดไปกระโดดมาอุ๊ยใครมาอีกเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเนี่ย ฮัลโหลเข้ามาทำไมอุ๊ยเรียบร้อยครับ
Double kill. Toxic grenade in play.
แต่ ปืนนี้ผมว่ากระสุนมันก็ยังเบาๆอยู่นะถ้ามันปรับ buff เพิ่ม damage มา อีกนิดนึงน่าจะโอเคนะปืน KG6 เนี่ย อุ๊ยกระโดดมาอีกแล้ว
Taking hits.
ขยันจังเลยตี้เนี่ย โอ้โห เกือบไปแล้วเรา
Mega kill!
นี่ก็ปล่อยเขาเล่นตามใจเขานะเพราะว่าเราไม่ได้แบบมาด้วยกันนะครับก็หาในแชทโลกนะอันนี้ก็เปิดห้องสร้างห้องเวลาทำคลิปอะ
Using a bandage.
ถ้าไม่มีตี้เล่นก็จะสร้างห้องแล้วก็ให้หาคนในแชทมาเล่นเองนะครับ ก็สบายดีนะ มันก็จะปวดหัวนิด
Entering assassination state.
นึง เฮ้ยตรงนี้เพื่อนเราตายเอ๊ะแน่นั่งแอบทำไมอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเข้าหัวนะเข้าหัวเรียบร้อยหัวแตก หัวแตกไปสิครับ ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย เราไม่ได้นี่หว่าเพื่อนเก็บไปหมดเลยของ เฮ้ยตรงนี้มีคนยิงเหรอ เฮ้ยเพื่อนน็อกมานี่ไม่ป๊บป๊บเรียบร้อย เอ้าตัวเดิมตีเดิมเนี่ย
Wicked sick!
ไอ้หนุ่มใจเย็น ยิงนิดยิงหน่อยนี่แค้น ลงมายิงตี้เราอะ
Using a bandage.
เดี๋ยวหาปืนเท่ๆปืนดีๆนะ เฮ้ยหลวอยู่ตรงนั้นใกล้ๆเลย เฮ้ยมีคนโดดมา
Enemy spotted. Head to the target.
เสร็จโจรอะไรแบบนี้ ต้องเข้าไปหน่อยนะ มีไหมไม่มี
Entering assassination state.
ป่ะน่าไปไหนอุ้ยไปนู่นไปนู่นไปนู่น เก็บปั๊บขอเปลี่ยนปืนแป๊บอยู่ไหนวะกล่องไหนวะเนี่ยโอ้โห4กล่อง ตกอะไรตั้งเยอะแยะเนี่ย เก็บได้กล่องเดียวนะ อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บโอ้ไม่น็อกว่ะ โอ้ยน็อกยากน็อกเย็น รู้ทั้งรู้ว่าปืนมันเบานะผมก็ยังห้าวอ่ะห้าวเล่นเนี่ย <laughs> ห้าวเล่นไปเรื่อยตอนนี้ผมอ่ะ อันแน่ไม่มี แต่มันนิ่งมากเลยนะปืนเนี้ยก็คือแต่ก่อนคิดว่า M4 นิ่งอันนี้นิ่งกว่านะ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บนะเจ็บนะวิ่งแบบนี้ เห็นไหมน็อกนานมากกว่าจะน็อกถ้าเป็นพวก AK สกา อะไรพวกเนี้ยน็อกละ M4 ก็พอๆกัน damage พอๆกับ KG เลย แต่เราก็ไปเปรียบเทียบกับ2ปืนนั้นไม่ได้นะ <laughs> มันแรงอยู่แล้ว สกาลั่นไวด้วย ถ้าให้ผม จัด tier นะ ผมคิดว่าAK ตัวนี้น่าจะ SS ส่วนสกาก็ S เหมือนกัน ที่ผมให้ S ตัวเดียวเพราะว่ามันโดน nerf นะ ส่วน AK มัน buff นะก็ 2S แล้วกัน ส่วน M4 กับ KG ผมให้ M4 อยู่ tier A แล้วกัน มันมีดีปะไอพวกตาราง tier เออ นั่นแหละ จัดไงปะ <laughs> ช่างมันเถอะ ก็คือ KG กับ M4 ก็อยู่ tier เดียวกันนะ เอา A แล้วกันนะ คิดว่ามันมีแค่2อันนี้2 tier แล้วกัน ส่วนกลเบาก็ยกให้ P90 นะ OP สุดละ ดีสุดละ P90 นะ อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เจอ เนี่ย เสียงมันอยู่แถวนี้ อุ๊ย นู่นไง นู่นไง อย่าเพิ่งแอบ อย่าเพิ่งแอบ ไม่น็อก น็อกดิ อ้าว ไม่น็อกอีก โอ้โห เบาเหลือเกิน เอาตัวนี้ก็ได้ เปลี่ยนตัวแล้วกัน สวยไปนะ ไอตัวนั้นมันหลบนะ ตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย ตรงไหน หลังบ้านนู้นเหรอ โอเค เดี๋ยวอ้อมหลังให้ เล่นไปนะตรงนั้นอะ พูดไปงั้นแหละครับ คนในทีมไม่ได้ยินหรอก <laughs> ไล่ไป ไล่ไป อุ๊ย นี่ไง นี่ไง ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มวิ่งไปไหน แหน่ ทำเป็นวิ่งหนี
Godlike.
ชอบนะ ลั่นไวอะไรพวกเนี้ย แต่ มันติดอยู่แค่ตรงจุดเดียวก็คือ damage นะ ที่เหลือชอบหมดเลย ติดอย่างเดียวคือ damage <laughs> เอย แต่จริงๆก็เล่นได้ทุกปืนแหละครับ มันก็อยู่ที่จังหวะเราด้วยแหละ ถ้า เป็นจังหวะที่เราเล่นได้ ปืนเรามันเล่นได้ มัน ก็เล่นได้นะปืนเนี่ย แต่ถ้าบางจังหวะปืนอื่นมันเล่นได้กว่า <chuckles> ปืนเราก็เล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกปืนมันใช้ได้หมดไง แต่ถ้าเปรียบเทียบระดับ ตอนนี้ก็น่าจะมี AK กับ SCAR นะครับ ที่แบบนิยมใช้ที่สุดนะ ส่วน KAG กับ M4 ก็ไม่ค่อยนิยมเท่าตอนแรกแล้วนะครับ หรือเปล่านะ อันนี้ในส่วนตัวผมนะ ที่ผมเจอนะ ส่วนมากจะเจอ SCAR AK มากกว่านะครับ KAG M4 ก็ น้อยนะ ไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ อุ๊ย ต่อหน้าต่อตา ขอยิงสักตัวได้ไหม โอ้โห เข้าที 13 damage เห็นไหมเมื่อกี้ 13 <chuckles> เหลือเชื่อเลย เดี๋ยวอ้อม มันอยู่หลังต้นไม้อะ มัน ไม่รู้จะแอบไปไหน อุ๊ย น็อกดิ น็อกดิ น็อก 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 ไม่น็อก น็อก เออ นั่นแหละสวย อุ๊ย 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 ใจเย็น ใจเย็น อยู่ไหนอะ บนหินเหรอ อันแน่ ปืนพกยิง อุ๊ย น็อกนะ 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 เรียบร้อย มีอีกไหม ตัวนั้นไปไหนล่ะ หนี อุ๊ย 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 เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวก่อน ขอมีมุมเล่นก่อน โอ้ เรามีมุมเล่นอยู่คนเดียวอะ ไหนมาสิ อันนี้ กล้าเปล่า ไม่กล้าแล้วทีนี้ ชาร์จไหม ไม่ชาร์จ ข้างหลังยิงกันเหรอ ยิงกันทำอะไรเนี่ย เราเอาข้างหน้าแล้วกัน ข้างหลังปล่อยเพื่อนไป มีไหมตรงนู้นนะ ไม่น่ามีนะ อยากเอาแล้วแต่ผมแบบ ยังไม่รู้ตำแหน่งไง เลยยังไม่กล้าเข้าไง กลัวเข้าไปแล้วแบบ เจอเต็มๆอ่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มานี่ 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 ไอ้หนุ่ม น็อกซะ น็อกยาก น็อกเย็น ยิงตั้งนานไม่น็อก โห นี่ก็สวยอะ น็อกไปเลย ตรงไหน ตรงไหน อุ๊ย นี่ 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 สะกิดหน่อย สะกิดหน่อย แต่ถ้ายิงเข้าหัว ยังไงก็ น็อกไวอะ
Double kill.
แต่ก็ต้องยิงหลายนัดหน่อยนะ มากกว่าปืนอื่นนะครับ M4 กับ KAG เนี่ย ไปไหนแล้ววะ อย่าบอกนะวิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปหาเพื่อนอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เคลียร์ได้เปล่า สวย V7 สุดยอด น็อก น็อก ล้มบ่อยเหลือเกิน <chuckles> เปลี่ยน UAV ดูแป๊บ เช็คก่อน ว่าประชากรอยู่ตรงไหนบ้าง อุ้ย ตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยววิ่งแป๊บ เหลือ50กว่าตัว คือผมแบบ อยากฆ่า50กว่าตัวเนี่ยถ้าเราวิ่งล่าอย่างเดียวก็ได้20กว่าตัวเลยนะ เพราะต้นเกมเราทำไป10กว่าตัวแล้วอะ วิ่ง อยู่ตรงไหนกันหมด ตรงไหนกันหมดครับ เฮ้ยมีคนถ่ายรูปมีคนถ่ายรูปเฮ้ยถ่ายรูปคนดังเหรอโอ้ยไม่ดีนะเฮ้ยเก็บค่าถ่ายนะเนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้มีคนถ่ายรูปอะแสงแฟลชมาก่อนเลย <chuckles> แน่แม่ถ่ายรูปคนดังก็ไม่ได้นะ เจอบ่อยนะชอบถ่ายรูปเนี่ย
Entering assassination state.
ไม่รู้เป็นอะไรชอบถ่ายรูปกันจังเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะอ้อมขึ้นนี่นะมันมีคนกด เรดาร์ไง UAV ต้องหายตัวนะครับ ตัวสไปเนี่ยคือเวลาหายตัวนะมันจะต้องอยู่เฉยๆนะมันจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ถ้าเราหายตัวปุ๊บแล้ววิ่งอ่ะมันก็ยังเห็นเงามันจะเห็นเงานะเงาลางๆนะ
Entering assassination state.
แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นนะ นี่ข้างบน ฮัลโหล เปิดประตูให้หน่อยมีใครอยู่ไหมอุ้ยนี่ไง <chuckles> อุ้ยใจเย็นใจเย็นน็อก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 อีกตัวหนึ่งอุ้ยมันขึ้นมาอีกตัวแล้วอุ้ยขอยิงหน่อยอุ้ย เดี๋ยวมาอีกมาอีกอุ้ยน็อกน็อกน็อกหมดนะเรียบร้อยเฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบ คนชุบเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นโห นัวจัด
Weapon here.
หมดยังเนี่ย
Using a bandage.
มี3ตัวใช่ไหมอุ้ยเพื่อนน็อก
Head to the target.
อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างล่างเหรอ
Head to the target.
โผล่ไปยิงได้ปะ ไม่อยากโผล่ไปยิงแต่ มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
Using a bandage.
Head to the target.
ผมโผล่นานไม่ได้อะโผล่ นานคือบอกเลยว่าแห้งแน่นอนอุ๊ยมีคนเดินวิ่งมา
Entering a Head to the target.
เพราะว่ามีคนล็อกหน้าต่างอยู่ไง เดี๋ยวรอไว้แหละ
Head to the target.
ไปชุบเพื่อนดีกว่า
Head to the target.
เพื่อนอีกคนนึงไม่ยอมชุบเพื่อน
Head to the target.
เดี๋ยวเราชุบเอง ใครปาสโมกไปเนี่ย เพื่อนเราหรือมัน
Using a medic pack.
เฮ้ยนี่นี่อุ้ย แอบแอบแอบเพื่อนแอบ เติมยาไปเติมยาไป มันมีสโมกอยู่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวช่วยยิงให้
Weapon here.
ต้องให้เพื่อนล่อไว้นะเราได้ยิงฟรี มายังมายังมันไกลเขามันอุ้ยเต็มนูเนียอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง <chuckles> วิ่งเข้าใส่เลยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหยิงแบบนี้อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมีอีกตัวเหรอ อยู่ไหนอะข้างนอกมานี่มานี่หนีไปไหนหนุ่มไอ้หนุ่มวิ่งเหรอวิ่งเหรออุ้ยอุ้ยเจ็บนะน็อกนะน็อกนะน็อกนะเรียบร้อย มีชุบตัวเองเหรอฮะฮะมีชุบเหรอโอ้โหเจ็บหมด
Triple kill.
3ตัว เพื่อนนี่เป็นเหยื่อชั้นดีจริงๆนะ ในการล่อเนี่ย เฮ้ยวงเล็กแหละน่าอยู่ข้างหน้าหมดเลยมั้ง
Using a bandage.
โอ้ยผมจะลากขึ้นหัวรู้สึกมัน พอเป้ามันนิ่งอะ มือมันค้างไง พอไม่รู้ ผมไม่ค่อยชินอะคือถ้าจะลากขึ้นหัวนะมันต้องเป้าดีดๆหน่อยนะแต่ถ้าเป็นเป้านิ่งๆอะมันลากขึ้นหัวยากอะ
Entering assassination state.
หรือเดี๋ยวนี้ผมไม่ ค่อยแม่นด้วยอุ๊ยวิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอน็อกนะ ผมน่าจะไม่ค่อยแม่นแหละช่วงเนี้ย
Godlike.
ปกติคือเล็งปุ๊บผมจะเล็ง พอดีกับหัวเลยแต่เดี๋ยวนี้เล็งไม่ค่อยโดนนะอุ๊ยอุ๊ยเจ็บตรงไหนเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยร่วงนะร่วงนะไม่ร่วงอีก มีคนอีก ใจเย็น เดินนั่นน่ะ ค่อยๆเดินก็ได้นะ ตัวหายตัวอะดีนะถ้าใครจะเล่นนะ แบบชาร์จอะไรพวกเนี้ยบอกเลยโคตรเจ๋งอะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกัน อยู่ตรงไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ รอยเท้าอุ๊ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยๆๆๆๆๆๆน็อกนะน็อกนะอุ๊ยโดดว่ะ โดดหนีว่ะ อุ๊ย2ตัวเลย น็อกสิโอ้โฮไม่น็อกอีก นี่น็อกยากน็อกเย็นจริงๆ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ผมจะอยู่ได้ไหมดูแป๊บ ผมต้องหามุมไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวมันยิงมา2ทางนี่คืองานเข้าเลยนะ เออถ้าแบบนี้ยังพอหลบได้นะ ตรงเพื่อนมีนะ เฮ้ยโน่นๆๆอุ๊ยๆใจเย็นๆ
Entering assassination state.
เฮ้ยๆๆๆๆเฮ้ยไม่น็อกนะไม่น็อกนะ
Using a bandage.
โอเค เฮ้ย ขอพันยาแป๊บเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เกราะมันสูงแล้วอะเรา ยิงหลายนัดอุ๊ยๆเนี่ยพอเข้าหัวปุ๊บแป๊บเดียวครับ เราต้องยิงหลายนัดหน่อยนะเพราะว่าเกราะมันสีม่วงสีทองอุ๊ยสไน เข้าหัวแตกเลย เกราะมันม่วงมันทองแล้วไงแล้วทีเนี้ย ปืนเรา <chuckles> มันเบาอยู่แล้ว มันก็ต้องไอ้นี่อย่างเดียวครับ หามุมดีๆนะ ชาร์จ สู้ยากอยู่อะนะถ้าชาร์จอะ ต้องยิงโดนเยอะอะ เกือบ40 นัดอะ
Entering assassination state.
หรือ40กว่านัดเนี่ยแหละ ถึงจะน็อกนะ เกราะทองงี้ <chuckles> มองไม่เห็นมองไม่เห็น อยากยิงนะแต่ มันไม่โผล่หัวมาไง รอก่อน ซื้อเพื่อนซื้อเพื่อน อยู่ตรงนี้แล้วกัน ขอปั๊มยาแป๊บ ไหนดักดักดัก อุ๊ยอุ๊ยใจเย็นใจเย็น อุ๊ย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 ยิงก่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน็อกดิน็อกโอ้โฮไม่น็อก ยิงตั้งเยอะไม่น็อกทุกคน ตอนแรกผมคิดว่ามันน็อกแล้วนะผมเลยแบบ กดหยุดยิงไง แต่ผมชอบประมาทไงแบบยิงแล้วแบบคิดว่ามันน็อกอะคือมันชินกับ ปืนสกาปืน AK แล้วพวกเนี้ย แล้วเราคำนวณกระสุนไว้แล้วว่ามันน็อกแน่ประมาณเนี้ย ผมติดตรงนี้ไง โอ้พลาดเลย เป็นไงครับ KG6 ก็เล่นได้นะ M4 ก็เล่นได้เหมือนกัน ก็ลองเล่นดูนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกผมขอเล่นสกา AK ดีกว่า สกากับ AK AK นิ่งกว่าสกานะถ้าระยะไกลนะตอนนี้นะ เพราะว่ามันโดน nerf ก็เพื่อนน่าจะเคลียร์ได้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ